Oh, you're so funny.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Summer Lasalle เรากำลังมาดูร้าน outdoor
ใช่ใช่พอดีว่าอยู่บ้านวันนี้หยุดก็ อยากได้ไอ้ตะเกียงที่มันเป็นเปลวที่มันเป็นเทียนนะพี่ใส่กับอะไรนะแก๊สซาลาเปา
เปลวเทียน เอ่ออืม
แล้วก็ไปตั้งที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอย่างเราดูคลิปครั้งที่แล้วมันมันมืดพอเราเราถ่ายแล้วมันมืดก็เลยอยากจะซื้อ มาเพิ่มอะครับ
น่ารักน่ารัก
ใช่ใช่
ก็เลยวันนี้แวะมาที่ร้าน Gori Outdoor Bangna ค่ะ
ใช่ใช่อยู่ตรงลาซานถนนลาซาน
อยู่ใน โซนของ Summer Lasalle อยู่ที่นี่ แทนเอากระเป๋านี่ไหม นี่ของเราเลย ยังไงตะเกียงอ่ะ ราคาไม่เลย นี่มีคานิวาลค่ะ
โคตรกว้างอะบอกแล้ว
พัดลมน่ารักจัง
เขาลงเคมอป่ะ เออเคมอ
อืม
เราเอาแผ่นซื้อฐานรองนี้กลับไปไหม
<laughs> เท่ใช่
สูงมากนะเนี่ยสิบคูณสิบคานิวาล
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววันวัน วันที่เราไปเที่ยวก็มีแล้ว เราก็มีใช้
อีอวด
อืม
ไหน
น่าสนใจไหม
อืม เซ็ตเท่าไหร่อ่ะ
ดูแบบ ไม่รู้สิ
น่ารักดีนะ แต่เบาก็เบาอยู่
ก็เบาอ่ะ
นี่ไงถ้วย ถ้วยน้อย
เออ เนี่ยพี่อยากได้อันนี้จังไปทำเป็นเนื้ออบ
อืม
นี่ไงเจอละ
ถ้วยเบ้อเร่อเลย
ต้องเอาอันนี้ไปด้วย
คือไม้
ที่ลมควันไงไม้ไม้ของเราที่
ไม้ร่มควันเหรอ
เราลมมันเป็นทอฟโฟลี่ใช่ไหม
อืม
นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง
โซฟาโคตรเท่เลย ของโปรแคมป์ค่ะ
เดี๋ยวต้องถ่ายให้ออมดู
อืม
ออมมันอยากให้ผมทำเมนูในหม้อนี้นะ โหหนักหนักโคตรหนักเลย
<laughs> มีดเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ มันคือแบบอุปกรณ์
ที่ทำกริลอ่ะ
อืม
ยังไม่เจอเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้
อืม
ตะเกียง
นี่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 
ไม่ใช่
แต่อันนี้เป็นตัวจิ๋วอ่ะ
มันเป็นจิ๋วแต่หมายถึงว่ามันต้องมีไส้นะอันเนี้ย
อืม
มันเอ้ยแต่มีไส้อย่างนี้สว่างนะ อันเนี้ย
หันมาดิ
ที่ลมควันอ่ะ
หันมาอีกฝั่ง เป็นยังไง อ๋อ
เราไม่ต้องพกเตาเตาน้อยเราไปอ่ะ นี่นี่ตัวจริงอยู่นี่
อืม
เนี่ย
พันหก
ถูกไปอยู่ถ้าไม่เห็นอันนี้ซื้อนู้น
อืม
เตานู้นเราแพงกว่า นี่สองพันกว่าบาทป่ะ นี่สองพันหนึ่ง
อ่าไปใส่เพื่อนเรา
แต่มันสวยนะ
สองพัน อืม
สวยสวย
แค่นี้เนี่ยตะเกียงน้อย อืมไฟน้อย น่ารักจัง
อืมนี่ไงตะกโนพีค
อืม นี่มันมัน
เป็นเปลวเทียน
ตั้งอยู่ตรงนั้นอันหนึ่ง
ใช่ของคาโนพีคไงใช่ปะ
ไปดูดิ น่ารักดี จิ๋ว แต่ของน่ารักมากเลย สามพันเก้าร้อยห้าสิบ น่าจะต่อชั้น ใช่
สวยว่ะ แม่ง ชอบว่ะ
ขึ้นมาดูเต็นท์ ground cover ข้างบนดีกว่า โคตรเท่เลยจะบอกให้
เออ เออ มันเท่อะดูดิ แต่ราคาไม่น่ารักเลย ไม่รักกันเลย
น่ารักอ่ะ
เหมือนตอนอยู่บ้านบ้านหิมะนะ เหมือนอยู่บ้านหิมะ
มโนอ่ะ
หนาวหนาว หนาว
เปิดได้หมดเลย
เออ เออ เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ แต่ตอนกลางน่าจะกางยากเหมือนกันนะเนี่ย
นอนได้เป็น แปดเก้าคน
คือใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้เลย คือ คือมันเป็นเหมือนเอาเอาที่นอนสนามมานอนอ่ะ เอาที่นอนสนามมานอนแล้วก็อันนี้ได้เลยอ่ะ ทำครัวทำอะไรในเนี้ย ได้หมดอ่ะ เปิดได้ นี่มันเปิดมันเปิดไปปุ๊บมันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะ โคตรเท่อะ อืม สวยจัด สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกรอบนะครับ หลังจากที่ผมไปกอรี่ ก็ผมเล่าให้ฟังก่อนประสบการณ์คร่าวๆคือผมไปเนี่ยครั้งแรกที่ผมไปนะครับ ก็ไปเดินดูจริงๆ ผมจะไปหาไอ้ไฟที่มันเป็นเปลวเทียนนะครับ ที่มันเป็นที่มันใช้กับไอ้เนี่ยเนี่ยผมไปซื้อมาเตรียมรอเลยนะ คือมันเป็นโคมขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อธิบายไม่ถูก
ตะเกียงเปลวเทียน
ตะเกียงเปลวเทียนใช่ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ แอดมินเขา insert ติ้งขึ้นมาให้ดู หางานให้เขาทำนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วไปเดินทีเนี้ยก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยว่าไปเดินอะไรยังไงบ้างนะครับ ในร้านบรรยากาศในร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ ภาพภาพอาจจะโอเคแต่เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ เพราะว่าผมไม่เคยถ่ายนอกสถานที่นะ ที่ไปแล้วนั้นนะผมอะไปเจออันนึงมา มันคือตะเกียงที่มันเป็น เป็นไอเนี้ยครับ เป่าลมอย่างเงี้ย
ไฟมันไม่ใช่ตะเกียง
เออมันเป็น แอล อี ดี อะครับ เป่าลมเดี๋ยวผมเป่าให้ดู
โซลาร์เซลล์
ใช่หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวขาดนะ
ผมจะไม่เชื่อพี่คิมอีกแล้ว หน้าพี่คิมนี่ลอยมาเลยอย่างนี้นะ เนี่ยขึ้นขึ้นหน้าด้วยนะ ติ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
กูทำไม่ได้
<laughs> อยากให้ขึ้นหน้าพี่คิมตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้ย
ติ้งแล้วเราเห็นแล้วดูเราเป่าอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันเป็นไฟนะ นี่ เปิดก่อน น่ารักนะ ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟให้ดูไม่ต้องปิดทางโน้น
ปิด ปิดหน้าก็พอมั้ง นี่ น่ารักไหมล่ะ
แค่เนี้ย
น่ารักไหมล่ะ นี่เป็นไฟนะ เป็นไฟเห็นไหม นี่มันสว่างได้มากกว่านี้อีก เห็นไง
เป็นของโพเลอร์นะคะ เบามาก เก๋ดีแหละ น่ารัก
ใช่
ราคาล่ะ
ไม่บอก
<laughs>
ราคา ไม่บอก
ราคาโดนแม่ด่าแน่นอน
<laughs> เนี่ยนะครับ สวย เพราะพี่คิมคนเดียว สวยจริงๆครับ ชอบ ชอบมาก วิธีการใช้มีแค่นี้ เป่า แล้วก็แต่ไม่รู้ปล่อยยังไง เดี๋ยวค่อยปล่อยลมนะครับ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ที่ไปกอรี่ผมได้ ไอ้นี่มาอีกอันหนึ่ง ยี่ห้อใหม่นะ ไม่ใช่ยี่ห้อใหม่หรอก ก็คือ มันสวยมาก
ไรมังกี้
ใช่ นะฮะ เป็น สิบห้า ลิตร เนาะ นี่ สิบห้า ลิตร
เอาไว้จริงๆเขาบอกว่าให้เอาไปใส่น้ำแต่เราจะเอามาถือใส่จานไปล้าง
ใช่ เพราะว่าเรา คือต้องบอกก่อนทางเราชอบทำกับข้าวมาก คือผมเนี่ยชอบทำมากเลย ส่วนแฟนผมอะเวลาผมเห็นเขาเดินไปล้างต้องยกไปเยอะ ผมสงสารเขา
โอ้โห
สงสารเด็กมัน ผมก็เลย
โอ้โห
ซื้อให้นะครับ
อ๋อขนาดนั้นเลยเนาะ
เนี่ยน่ารักดูดิ นี่ ใหญ่นะ สะใจ ก่อนใช้นี่เราต้องทำให้มันอยู่ทรงหน่อยเนาะ ดูยนมากมังกี้ยนจัด นี่จะเป็นอย่างนี้ มีที่ถือด้วยเก๋ๆ ของพวกนี้มันก็เหมือนแบบเพิ่มกำลังใจในการล้างจานนะครับ
<laughs> เหรอ
เออ เหมือนเด็กเด็กได้ของเล่นใหม่มันก็อยากล้างจานเนี้ยก็คือใส่ไปล้างจาน สวย
พี่ลองล้างดูไหม
ไม่ใช่งานของพี่อะดิ นี่ สวย สวยจัดเลย นี่ก็จะได้มาจากที่กอรี่นะครับ สองชิ้น นี่ เออ ได้ใสๆมาทั้งคู่เนาะ กอรี่เนาะ
อืม
แล้วก็ผมเล่าต่อนะครับ คือผมก็ยังไม่ได้ตะเกียงเปลวเทียนที่ผมต้องการใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่า เออ เราอยากได้มาก เราอยากหา เราก็เลยขับรถไปต่อที่ procamping procamping เนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมมาก
อยู่ซอยลาดกระบัง
ใช่แล้วกระบัง เดี๋ยวผมขึ้นให้ นะฮะ ไปที่ ไปที่ procamping เนี่ย ก็ได้มาเป็นหมวก นี่หมวก โอ้ถุงขาดแน่เลย
หมวกของคองเก้น แกะไปเลย
นี่ นี่หมวกของของเก้น ทิ้งถังขยะ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ สี เขาเรียกสีอะไร
เนวี่
เนวี่ นะฮะ
น่ารักเนาะ
ใช่
ซื้อให้ใช่ปะ
ไม่ ไม่ซื้อให้ ซื้อเอง นะครับ นี่ น่ารักมากเลย นี่เป็นของแฟนผมนะ แฟนผมเขาซื้อ
ไหนพี่ลองดิ ใส่ได้ปะวะ
รู้สึกว่ามันบีบบีบหัว
ตึงไปอ่ะ พี่ต้องเอา X ไซส์ L อันนี้ M อย่าไปหักขึ้น
นี่เป็นไง เก๋ เก๋เก๋แก
ออกมา มีหลายสีนะคะ ไปตำกันได้ มีสีเขียว สีออก เอ่อ เทา แล้วก็เนวี่เป็นออกสีกรมนะคะ น่ารักมาก มีสามารถพับขึ้นไปเป็นแพ็คอย่างนี้ได้ด้วย
อย่าปั๊บสิ
ก็ให้ดูเฉยๆว่ามันพับขึ้นไปได้ นี่ครับ แล้วก็มีเชือกตรงนี้ หาซื้อได้ตาม
โปรแคมปิ้ง
ห้าง ห้างก็มี ของแบรนด์นี้ ของเก้น ไป
แล้วก็ไปเดินก็คือนี่ คือไปเตรียมดูในเน็ตมาจะได้อยากได้สีนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีตะเกียงเป็นอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ เท่เลยนะ เป็นแสงเทียน
แต่ยังแต่ยังไม่ได้ตัวโป๊ะ
แล้วก็จะมาตั้งบนโต๊ะอย่างนี้ เพราะว่าเราเวลาเราทำกับข้าวเรามีความรู้สึกว่ามันมืด อันนี้ส่วนอันนี้ก็ธรรมดาโคเวียธรรมดานะครับ
เอาไว้ทำกับข้าว
มาทำกับข้าวปกติ แล้วก็ได้แก้วกินเบียร์ แฟนซื้อให้ อ่าอันนี้แฟนซื้อให้ก็คือนะเขาเห็นเราชอบกินเนาะเขาก็ซื้อให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้นั่งกินเบียร์เขาบอกเขาเหมาะกับผมมากผมว่าผมว่ามันก็ดีนะเท่ดีนะผมถือเนี่ย ไง
ภูมิใจ ภูมิใจเหรอ <laughs> รีวิวอ่ะรีวิว
รีวิว นี่สแตนเล่ของสแตนเล่นะครับ
มันมีสีเขียวกับสีดำค่ะ มันเท่ดีมันน่ารักมากเลย
นี่นี่ได้อันนี้มาด้วยแต่ว่ายังไม่รู้จะมีโอกาสกางหรือเปล่า
อ๋อ
ผมเห่อะมากนะเนี่ยผมอยากลองมากเลยสายแบบเต็นท์โซโล่อะไรอย่างเงี้ยผมแบบบางทีผมแอบแฟนผมไปอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
สายโซโล่ครับ
เหรออืม
โอเคครับก็วันนี้ก็ได้เท่านี้ครับ จริงๆมันคือภารกิจตามหาเปไอตะเกียงเปลวเทียนครับ แต่ว่าเราไม่ได้ของ
เดี๋ยวคงต้องสั่งในเน็ตเอา
อืมคงต้องสั่งเอาครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้า เราจะมีออกทริปกับเพื่อนเพื่อนเรา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่ไหนแล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูกันครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยผมกด subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะกดครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ